โอ้ยกำลังอยากจะตัดสินใจว่าจะกินอะไรดี มันอร่อยไปหมด
แล้วสั่งให้ครบทุกอย่างเลยแปดอย่าง
แปดอย่าง เออน่ากินน่ากิน อันนี้คือกี่ห่อครับ
ห่อเดียว
ห่อเดียว โอ้โห
ให้เยอะมาก
เอาเนี่ยเปลี่ยนแล้วอ่ะ
เอาอีกแล้ว
เปลี่ยนแล้วเนี่ย
เปลี่ยนเป็นผัดซีอิ๊วนะ
ผัดอันนี้น่ากินมาก
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ตอนนี้คนดูคลิปเราตอนนี้
เขาบอกว่าอันนี้คือจานเดียวมันเยอะมากอ่ะ
ตอนนี้
ตอนนี้
ใครที่ดูมาถึงตอนนี้เขาเม้นด่าแล้ว
ด่าพี่แล้วตอนนี้
เขาเม้นด่าแล้ว ใครที่ดูมาถึงตรงนี้
ไอ้นี่เรื่องมากว่ะ
เขาเริ่มเม้นด่ากันแล้ว
นี่เลยกระเทียม
นี่ อันนี้คือ
กะเพรา
กะเพราหมู อันนี้ของใคร
ของใคร
ข้างใน
ข้างใน
เขาตามคิวนะ
ไม่รับคิว ไม่รับคิว ไม่รับคิว
พ่อค้ายิ้มตลอดเวลาเลย พ่อครัวยิ้มตลอดเวลาเลย สุดยอดจริง ที่เขายิ้มแม่อะไรครับ ตลก ไอ้เนี่ยคนมาถ่ายนี่แหละ
เอาเป็นว่าเรายังไม่บอกเลยอยู่ตรงไหนเนี่ย เผื่อคนดูคลิป
เขารู้กันอยู่แล้วร้านนี้
ใช่ไหม
ตรงข้ามบิ๊กซีสีหอมใช่ไหม
ใช่
ร้านบิ๊กซี
ร้านราดหน้าที่ดังที่สุดในเวียงจันทน์
ใกล้ๆแยกสีหอมเลย
ตอนแรกเราเถียงกันนะว่าเฮ้ย เมืองลาวมีราดหน้าขายด้วยเหรอ นี่เหรอ มันอยู่ตรงไหน กูเที่ยวลาวมาเป็น 10 ปี กูไม่เคยเห็น
อร่อยไหมครับ
ร้านนี้ก็เปิดขาย
อร่อยนะ
ร้านนี้
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
ใช่ไหม ร้านนี้ 40 ปี
40 ปี
40 ปี
ดู
อุ้ย น่ากินมากเลย ของใคร
ข้างใน ข้างใน
ข้างใน
ข้างใน
บอกเลยว่ากะเพรานี่น่ากินสุด ตอนแรกก็คืออยากสั่งกินกะผัดกะเพรา แต่เห็นข้าวผัด ข้าวผัดล้วน อยากกินข้าวผัดแล้ว
ทำได้ ทำได้
ทำได้ ทำได้
เส้นนี้
อยากกินก็ทำได้
ได้ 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 เปลี่ยน
เปลี่ยนอีกแล้ว
เปลี่ยนอีกแล้วเหรอ
โอ้โห นี่ โอ้ ไม่หรอกพี่ เขาจัดของไง เขาจะจัดของมาตามเมนู
เปลี่ยนกระทะอีก โอ้ นี่นะ
ตอนเนี้ยไม่ใช่คนดูแค่เม้นด่าแล้ว พ่อค้าก็อาจจะเอากระทะ
เริ่มแล้วละ
อาจจะเอากระทะโยนมาทางนี้ละ
ไม่ เราจะให้ลูกค้าดูเมนูหลากหลายนะฮะ ให้คนดูอ่ะ
เนี่ยเห็นไหม น้องก็ต้องไปเตรียมใหม่เห็นไหม คือพอสั่งปุ๊บเนี่ยน้องก็จะเตรียม
เอาไม่เปลี่ยนแล้ว เอารอบสุดท้าย
เอาอีกแล้ว
ได้ ได้ ได้
รอบสุดท้าย รอบสุดท้าย
ไม่เปลี่ยนแล้วนะ
โมโหเอาข้าวมาจานเบิ่มเลยนะ โอ้
อย่าบอกว่านั้นจานเดียวนะ <laughs> ไม่ใช่
โอ้ มากี่ทีก็อลังการเหมือนเดิม
ผัดไม่หยุดเลย ตอนนี้เราดูกันมา 12 นาทีนี่ 10 กว่าเมนูแล้ว 10 กว่า
เมนูไม่ถึงนาที
อันนี้คือข้าวผัดแล้ว อันนี้ใส่กุนเชียง กุนเชียงก็หั่นไว้เรียบร้อย แล้วก็ใส่หมูแดง นี่ โอ้โห หมูแดงเยอะมาก ใส่ผักลงไป สาม สองสามจาน อันนี้ใส่ผัก อันนี้ของมี น่าจะ
หนึ่งในนั้นมีของผมแน่ๆ ใช่ไหม
มีของคุณด้วย
สุดยอดเลย ข้าวผัดครับ
ข้าวผัดถ้าให้ดีนะ เป็นข้าวเย็นยิ่งดี
สังเกตแขนพ่อครัวนี่คือ
โอ้โห เป็น
กล้ามเป็นมัด
พ่อค้าไม่ได้ไปฟิตเนสนะ
ต้องมีกำลัง ข้างหนึ่งก็ตะหลิวต้องกดกดข้างหนึ่งก็กระทะเหล็กนะ
เออเนาะมันต้องกดไว้ด้วยนะ
ใช่
ทางด้านนู้นนะครับเขาจะมีแจกนะด้วยแจกน้ำฟรี
นะ
แจกฟรี
แจกอะไรนะ
น้ำใบเตย
อ๋อแม่น้ำใบเตย
แจกฟรี
อืม
กินฟรีเลยหยิบกินได้เลย
อันนี้คุณพ่อป่ะ
ใช่ใช่
อ๋อ
คุณพ่อ
นี่คุณพ่ออยู่นู่นนะ
คุณพ่อก็ผัดมันเนี่ยนะ
อืม ลงมาแล้วซีอิ๊วขาว
ผมชอบจังเลยแห้งๆเนี่ย
แม่มันเริ่มติดกระทะแล้ว
ใช่ข้าวผัดมันต้องร่วนๆแห้ง
ล้วนๆแห้งติดกระทะ ผมชอบขูดกระทะมากเลยนะ มันอ่ะ
ติดกระทะ
มันกรอบๆอ่ะตรงนั้นมันจะกรอบ
ข้าวต้องไม่ไหม้กระทะนิดนึงเกรียม
ๆ
พ่อค้าใช้สมาธิมากครับข้าวผัดนะ
นี่ใส่อะไรลงไปอีก โอ้โห นี่เนี่ย
ต้นหอมต้นหอม
ได้แล้วหนึ่งครับพวกเราเหลือ
เหลือผมนู่นเนี่ยบะหมี่บะหมี่
มีมาแล้ว
บะหมี่ผัดขี้เมา
ของผมน่าจะง่าย
กะเพรา
นี่เรียบร้อยครับข้าวผัดได้มาแล้วครับของผมนะ ข้าวผัดโอ้โห
10 นาที20เมนู
โอ้โห ครับผมยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิป Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ กับบรรยากาศเรื่องราวการเดินทาง
ขออนุญาตเก็บตังค์
รวมไปถึงความอร่อยระหว่าง
โกยตังค์
มาแล้ว
ระหว่างทางที่เราไปเจอมานะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านครับ
กะเพรา
นี่